เหรียญที่ FC ส่งมานะคะ ก็จะมีสวยและไม่สวยเนี่ยส่วนมากก็จะบิ่นเห็นไหมคะ อันนี้ได้อยู่นะคะ ก็จะมีสวยบ้างไม่สวยบ้าง จะหาสวยหมดเลย 100% ก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเหรียญเก่าผ่านใช้เนาะ เป็นเหรียญที่ผ่านใช้มานานตั้งแต่ปี 17 จนถึงปีนี้ระยะเวลาที่ผ่านมา 50 ปีเนาะ ค่ะ ก็รับได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวก็ถ้าไม่สวยเลยทั้งหมดเลยก็อาจจะคุยกันนิดนึงนะคะ ถ้าไม่สวยเลย แต่นี่มีไม่สวยอยู่ไม่กี่เหรียญเท่าที่เห็นเนี่ยนะคะ ไม่สวยอยู่ไม่กี่เหรียญแล้วเหรียญเขาสวยๆก็มีนะคะ อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็สวยใช่ไหมคะ อันนี้ไม่สวยจริง อันนี้ก็สวยจริงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ รับได้ค่ะ รับได้คละมา เขาพูดกัน คำโบราณที่เขาบอกกันว่าซื้อง่ายขายคล่อง อันนี้ป้านาเชื่อค่ะป้านาจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการซื้อนะคะ อันไหนที่มันพอรับได้นิดหน่อยหยวนหยวนกันได้แบบนี้ป้านาก็หยวนกันไปนะคะ มีแบบนี้คือให้ดูตัวอย่างอะค่ะว่าจริง ๆ แล้วแบบนี้นะคะ จะขายต่อไม่ได้แล้วก็จะคัดออกค่ะ แต่ด้วยความที่ FC เอามาแบบนี้นะคะ รวมๆมาแบบนี้ป้านารับได้ค่ะป้านาไม่ว่านะคะ ไม่ว่าอะไรแต่ยกตัวอย่างให้ดูว่าประมาณแบบนี้ก็ขายได้นะคะ เนี่ยค่ะ เหรียญเนี่ยเหรียญแบบนี้ก็ขายได้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็รับซื้อให้ราคาเท่ากันนะคะ7 บาท20 บาทเท่ากันนะคะครุฑ17ให้ในราคาเดียวกัน ในราคาเหรียญละ20 บาทค่ะ ทั้งหมดมานี้นะคะ200 เหรียญค่ะ ครุฑ17รับซื้อเหรียญละ 20 บาทมาทั้งสิ้น 200 เหรียญก็รับไปเลย 4,000 บาท เฉพาะครุฑ17นะคะ 200 บาทขายได้ 4,000 บาทค่ะ